ก๋วยเตี๋ยวยกซดนะจ๊ะ สวัสดีครับ ไอ้ใหญ่ไอ้ยาว
เงาเป็นตะเบิง สวัสดีคุณแม่สุภาพครับสวัสดีครับ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวยกซด เอาอะไรลูก เอาเลยจ้า เอาแบบแก้วหรือเอาแบบขวด น้ำเปล่า สิบบาทจ้า สิบบาทสิบบาทสิบบาทน้ำแก้วก็นี่สิบห้าเหมือนเดิม เอาเลยครับสิบบาทครับ มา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  น้ำโครกเย็นเย็นน้ำโครกเย็นเย็น โครกเย็นเย็น เอาเรียงแถวมาเลยเรียงแถวมาเลย แต่ว่าอยากกินเยี่ยมหลายได้สูไปเต้นมันสิจุกเด้ <laughs> ไปเต้นมันสิจุกเด้ เอาน้อยๆมันกินน้ำหมูเป็นอยู่ตีบักน้อยๆนั่น พักยกพักยกกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ พักยกกินก๋วยเตี๋ยว ฮะ เป็นประมาณไหน
เฮ้ยเอาไว้จังหน่อย
ฮะ
จังหน่อยก็แจกน้ำ
อ๋อ โอ้ยอย่าฝ้าวแจกมันเลยถั่วมันสิอิ่มก๋วยเตี๋ยวมันสิจุก
นี่เราไม่ได้กินน้ำ
<laughs> ตอนนี้ก็มีน้องฮักแพง เอ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ของน้องฮักแพงก็มาเหมาน้ำอีกของคุณนายแม่นะคะ เหมาเทิงก๋วยเตี๋ยวเหมาเทิงน้ำ น้อยๆมันติกินไปใส่ๆนั่นน่ะ ฮะ กินเป็นน้ำมูอยู่มีใส่น้ำมูอยู่ติ มันมีใส่น้ำมูอยู่บ่ <laughs> โอ้ น้อยๆก็ว่ามันกินบ่เป็นแหม เงืด <laughs> เออ กินหลายมันจุกแล้วสัวสู้เต้นนั่นน่ะ <laughs> กินไปกินมาปฏิเต้นปฏิจุกอีกยากอีกละ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะยศสดค่ะ ก๋วยเตี๋ยวยกสด แซ่บเด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวยกสด ของอันสุราพจน์ <laughs> สุราพจน์ตอนนี้กลายเป็นอะไรอ่ะสุรากลายเป็นอะไร <laughs>
สวัสดีค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวจากอ่าบ้าน
เอาแซ่บบ่แซ่บเอาให้เพื่อนฟังในอีหล่ะ
แซ่บแม่ร้านนี้เลิศ
เป๊ะบ่เป๊ะบ่
เป๊ะ
รสชาติเป๊ะไหมคะ เป๊ะเหรอ แสดงว่านางเคยได้กิน
แม่แม่ได้กินปีไก่กระซ่อมอยู่นี่เนาะเรากินอยู่
เออเอาโอเคโอเคแต่ว่าอยาก
ฝากนะคะใคร ผู้ใดอยากบอกอยากเมาแล้วพี่น้องน้ำในสุภาพละกัน
อ่า
รายการก๋วยเตี๋ยว
อ่าโปรโมทให้แน่ตัวโปรโมทให้แน่
กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะจากน้องแดนเซอร์พี่น้องเพราะได้มีกำลังใจซ้อมเต้นเพราะได้
ค่ะ แมนให้ลูกๆเต้าๆตัว
ค่ะเพียงหน้ามันคือจะเป็นปัจจัยหลักพี่น้องค่ะเพราะได้คือน้ำ
ค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำแมน มื้อนี้เหมาอยู่ค่ะเหมานิดๆน้อยๆผู้ลางคนผู้อยากคู่ผู้ละคนก็อยากเหมาหลายก็มาเหมาอีกก็ได้บ่เป็นหยังค่ะให้ลูกให้หลานเฮาได้อยู่ได้กินเนาะมันเย็นซุ่มๆเย็นๆ
เอาโค้กสองแก้ว
เอาโคกสองแก้วอีหล่ะขายเอาแม่
เองบัด
เฮ็ดเองขายเองได้ร้านนี่กินเองขายเองเฮ็ดเองกินเอง <laughs> แก้วอยู่พี่เด้อลูกแก้วทั้งพี่เนาะ
แก้วอยู่พี่แล้วเนี่ย
โนเน่เน่เน่แก้วทางนี้นะจ๊ะ
คนนั้นแม่ไทย
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปกินน้ำได้ละกินแล้วให้มันจุกไปเลยจ้า กินหลายๆกินมากๆให้มันให้มันจุกไปเลย <laughs>
เปิดเลยใช่ไหมคะย่า
เปิดแล้วจ้า เปิดแล้วอีหลาทำเองเลยลูก
มาแล้วจ้า
ขายเองกินเอง
ร่างไหนค่ะย่า
นี่เด้อันนี้กับน้ำแข็งกันนะจ๊ะ อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ นี่ ใช่ หนูจะเอาอะไรกำลังสั่งมาอีก นี่นี่โจกโจกอยู่ทางนี้โจก ตักน้ำแข็งแล้วก็ เอาโค้กใส่เลยจ้าจะเอาโค้กเอาน้ำเขียวเอาอะไร
ย่าคะ ย่าคะวันนี้หนูว่าจะใส่เสื้อคุณย่าแต่ว่าเพิ่นนัดใส่เสื้ออัน
จ้าไม่เป็นไรอันนี้อนุโลมจ้า
อนุโลม อยากได้เสื้อเนาะใส่เสื้อคุณย่าแล้วจะได้สวย
อนุโลม จ้าวันไหนเหรอ
หนูน่ะไม่ได้
โอ้หนูหนูยังอยากได้เหรอลูกเดี๋ยวเดี๋ยวคุณย่าจะเอามาให้พรุ่งนี้แหละ หนูใครจะเอามั่งอ่ะเออน้องเนเน่
อยากได้ยังบอกว่า
น้องเนเน่แล้วก็น้องฟ้าใส น้องอะไรมั่งอ่ะ
นี่ฟ้าใสนี่นี่น้องฮักแพงไอ
เบอร์เบอร์ S มันใส่ได้อยู่เนาะ
เบอร์ S ทุกคนใช่ไหม
เบอร์ S
ใส่ M
เบอร์ M เอ้า
คนมักใส่ไงคือ หนูล่ะมักใส่ไง
M M มันยังมาเนาะบัดนี้ M เบอร์
M นี่บาทนี่
เดี๋ยวไปดูก่อนเบอร์ M มันเหลือไหม เพราะว่าอยู่นั่นน่ะมีแต่
สองตัวเต
S หลาย
ร้านนี้อั่นบริการตัวเองเด้อค่ะ
บริการตัวเองขายเองกินเองซื้อเอง
เออมี
<laughs>
จ่ายเงินเองพร้อม
จ่ายเงินเอง <laughs> สบายสบาย
สบายสบายเป็นกันเองเอาเทเอง
แก้วแก้วแก้วเอานั่นไปหอยให้ในเปียงมา
เอาน้องเป้าก็มาน้องเป้าก็กินบริการตัวเองจ้า
คุณนายแม่กินยังเนี่ย
ไว้คอยกินบ่เป็นดอกหมูนั่นน่ะ
โอ้หมูบอก
คอยบ่กินเจ้าดอก
คุณแม่ หมูสวยๆจังสิลองซิมเบิ่งเป็นไง
โอ้บ่ลาบ่ลาคันว่าหมูล่ะเนาะสวยบ่สวยข่อยก็บ่ซิม เอาไปห้อยให้แน่หนู
หนูใส่เกิบทุบบ่เป็นหมาขาบเกิบขีบหนูหนีเนี่ย
ห้อยหั่น เอาเอาใส่ไม้อันนั้นห้อยให้ย่าเนี่ย
คุณนายแม่
นี่นี่มันจะได้หยิบง่ายๆนะลูก นี่นี่นี่เอาถุงห้อยเลยมันจะมีหลอดด้วย
หมาขาบเกิบขีบหนูหนีหนูใส่เกิบทุบบ่เป็นเนี่ยหนู
เอ้ย มาขาบเกือบอยู่ป่าบักนัด ผู้หญิงแลนไหลล่ะผู้ชายแลนลัด
ใส่เล่น ไล่ รถของตาเหรอสงสัยไปป่า
หมาแลนเขาวัดเลยบ่ได้ใส่เกิบ <laughs> เอามามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มากินน้ำเย็นๆ เดี๋ยวก็เข้าแถวนะจ๊ะเดี๋ยวก็เข้าแถว เข้าแถวก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เข้าแถวน้ำ โอ้มื้อนี้ขึ้นคือสนุกอยู่สนุกกินแต่ว่าเด็กน้อยแม่ โอ้ผู้ใหญ่ก็สนุกเลี้ยงเนาะจะเป็นโพดโพ เออเลี้ยงทั้งน้ำเลี้ยงทั้ง
เอาเพิ่นยานแค้นเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวแม่ป้าด น้องฮักแพงนี่สุดยอดเลยแม่ฮักพ่อฮักหนูน่ะ
อาบน้ำไปนี่คือเหนียวแท้
เออ เอามาจ่ายย่าสิลูก มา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 กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินน้ำ
เรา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 เสียเพิ่มอีกห้าบาทให้เพิ่ม
อะไร อะไร
ให้ตักเลยใช่ไหม
ตักเอาเลยจ้ะ
ตักเลยนะเลิศ
เลิศค่ะ เลิศเลอเปิดเสือ เอฟ ซี ก็แต่แม่นใจดีใจงามให้มาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานโอ้ยจะแม่นข้าเจ้าเป็นตาได้บุญให้บุญให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อ เอฟ ซี แม่แม่พ่อพ่อก็ได้ แม่แม่พ่อพ่อของน้องฮักแพง
บ้านหลังเล็กๆ
นอนนอน
เออบ้านอบอุ่นเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อให้หมู่เจ้าที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงน้ำมานี่ก็ให้ซุ่มให้เย็นให้เจริญก้าวหน้าให้รุ่งให้เฮืองเหลืองเหลี่ยม
ครับพี่น้องนายแม่ครับผู้ประสานงานครับ
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวน้องไส้เพิ่นเลิศเลิศประเสริฐเลยแหละ
ครับ กี่แก้วล่ะลูก
ห้าพันนี่กินกินเข้าไปแล้วว่ะเอาให้อิ่มเลย
สองแก้ว
วนได้วนได้
กินให้อิ่มหนำสำราญ
ไผบ่ไผบ่อิ่มก็วนได้
ใช่ใช่
งานเลิศเลิศประเสริฐ
ใช่ใช่
ทั้งน้ำน้ำน้ำสองวันติดแล้ว
โพดโพบักโมบักแตงห้าสิบบาทนะลูก โอเค เอาขายเอาเฮ็ดเอาลูก โอนโอนเท่าไหร่อ่ะลูก เอาโอน คือเก่าหั่นล่ะเบอร์เก่า เบอร์เก่าเธอล็อกไว้บ่ศูนย์ศูนย์แปดกสิกรไทยนั่นแหละ เหมือนเดิมค่ะ โอนเลยจ้า